สวัสดีครับ วันนี้เราก็มาทำโปรเจกต์ Dream List ของเราต่อ น่าจะเป็นวันสุดท้ายแล้วนะครับ วันนี้ก็จะเปลี่ยนรูปก็คือ Load รูปเมื่อวานเซฟไปแล้วใช่ไหมครับ ตอนนี้จะ Load รูปให้มันตรงละ ไปเปิดโปรเจกต์ที่ทำไว้ขึ้นมาเลยครับ ตรง Load รูปอยู่ในส่วนของเราไปทำไว้ก่อน เวลาจะ Load ข้อมูลหรือเซฟข้อมูลเราก็เอาเก็บไว้ตรงไฟล์ไฟล์หนึ่งนะครับ ชื่อว่า manage data.swift ใช่ไหมครับทำตรงนี้ เขียนฟังก์ชันที่ชื่อว่าเอาไว้ดึงไฟล์ขึ้นมานะครับ get <coughs> โทษครับ get image from file ดึงรูปภาพขึ้นมาจากไฟล์นะครับ แล้วก็ต้องรู้ชื่อมันก่อนว่าจะดึงชื่ออะไร image name string return กลับเป็น UI image เพื่อพร้อมใช้งานได้เลยนะครับ แล้วก็เราก็หา image path image path ตัวนี้ let image path เท่ากับ file in เขียนฟังก์ชันนี้ขึ้นมา file in document นะครับตั้งชื่อว่า define document directory แล้วก็ส่ง img name เข้าไป image name เข้าไปนะครับ ก็จะได้path ที่มันเก็บไว้ขึ้นมา เราไปเขียนฟังก์ชันนี้กันนะครับ ก็เขียนฟัง copy เลย จะได้ไม่ผิด file in document directory file name นะครับ เป็น string แล้วก็ return เป็น string ออกไป เราก็ใช้ตัวนี้ let documents url เท่ากับ ns file manager เราใช้ตัว ns file manager นะครับ dot default manager dot url อะไรนะ url for directory ตัวนี้ใช่ไหมเดี๋ยวนะ in domain ถูกต้องอันนี้แหละครับ นี่ URL for directory ตัวนี้ แล้วก็เอาจากไหน ns search path directory ก็ dot document เอาจาก document นะครับ document directory เลย save เป็น document directory แล้วก็ in domain เนี่ยก็เป็น dot user domain mask นะครับนี่เอา array ที่0พอ อันเดียว อันแรก <coughs> แล้วเราก็ให้ let file url เท่ากับ documents url ไฟล์มานะครับ ก็ document url dot url by append นะครับเติมชื่อไฟล์เข้าไป url by append path component เดี๋ยวดูก่อนใช่ตัวนี้แหละครับ แล้วก็ file name เติม file name เข้าไป พอได้ directory เสร็จแล้วปุ๊บ เราก็เอา file name มาเติมลงไปใน directory นะครับ ก็จะได้ full path ก็คือไฟล์ URL จากนั้นเราก็ return ตัวนี้ return file URL dot path dot path นะครับตัวนี้ ก็จะได้กลับไปละ กลับไปให้ตัวนี้ใช้ละนะครับ พอกลับไปให้ตัวนี้ใช้กลับไปที่ get image from file method ของเรา แล้วเราก็ได้มาแล้ว ได้มาแล้วก็ if let image ดึงออกมาเลยนะครับ ดึงออกมาก็อย่างนี้เลย UI image ใช้คำสั่งนี้เลยครับ UI image content of file แล้วก็ใส่ส่ง image path เข้าไปที่เป็นทั้ง directory แล้วก็ชื่อไฟล์ด้วย นะถ้ามันดึงได้สำเร็จแล้วก็ return image นะครับ ถ้าดึงไม่สำเร็จ เพราะเราใช้ if let ตัวนี้ใช่ไหมครับ ดึงไม่สำเร็จเราก็ else return nil ก็แล้วกัน อย่างนี้ หรือจะรายงาน error ไม่สำเร็จก็แล้วแต่ <coughs> เสร็จแล้ว พอได้ตัวดึงแล้วเนี่ย เราก็เอาไปใช้งานที่ตัวไหน ที่ตัว Dream List Table View Cell นะครับ ตัวนี้ นี่ที่เราดึง image เนี่ยมาแต่ตอนนี้เรา fix ไว้เป็นภาพนี้อย่างเดียวใช่ไหมครับ เราคอมเมนต์ไว้ เราก็ ไปเปลี่ยนเป็นตัวนี้ ดึงจาก ไฟล์ขึ้นมาแทน dream list img dot image นะครับ เท่ากับไปเรียกฟังก์ชันที่เราทำมาเลยครับ เพราะมัน return กลับมาเป็น image อยู่แล้ว เท่ากับ manage data dot instance dot get image from file ส่ง dream list image name เข้าไป ชื่อมันเข้าไป จบแล้ว เห็นไหมครับ แค่นี้ ลอง test ง่ายๆดูก่อนนะครับ ลอง run ดู เมื่อวานเรา ถ้าใครยังไม่ได้ลบ แอปเมื่อวานไปเนี่ย มันจะยังมีค่าที่เซฟอยู่เห็นไหมครับ รูปออกมาถูกแล้ว เห็นไหมครับ ถ้าใครยังไม่มีก็ลอง add เพิ่มนะครับ ลอง add เพิ่ม ผมจะลอง add แล้วก็บอกว่า picture ที่ 3 เข้าไป เลือกรูปใหม่ บันทึกพอบันทึกเสร็จมันยังไม่ขึ้นในนี้นะครับ เรายังทำไม่เสร็จ กลับไปปิดก่อน แล้วก็เปิดใหม่ มาแล้วเห็นไหมครับ ตัวนี้นี่ไง เรียบร้อย โอเคนะครับ คราวนี้เราจะไปดูว่าตอนเซฟเนี่ยทำยังไง ให้มันบันทึกนะครับ วิธีดูก็คือไปตามรอยนะครับ ตามรอยมันว่า ตอนเซฟเนี่ย พอเรากด เดี๋ยวหน้าไหนนะ กดตัวนี้บันทึกใช่ไหมครับ มันจะมาทำตรงนี้ save click save click ก็จะไปทำ ใน manage data ตัวนี้ save image to file เราไปดู ตัวนี้เห็นไหมครับ save image to file พอ save image เสร็จ โอเค write ก็ไม่มีอะไร เฉยๆอยู่ สร้าง array เอ้ย custom class เข้ามา dream list แล้วก็ add dream list ตัวนี้กลับไปดูนะครับ add dream list ก็อยู่ในนี้เหมือนกัน เวลามีอะไรเกี่ยวกับ data มันจะมาอยู่ในนี้นะครับ add dream list เนี่ยก็ append dream list เข้าไปเฉยๆ แล้วก็ไปเรียกฟังก์ชัน save dream list แล้วก็ load dream list นะครับ save dream list ตัวนี้ก็ไม่มีอะไร save เฉยๆ save ลงไปแล้ว ตอนโหลดขึ้นมานี่แหละ พอโหลดเสร็จเราไปเพิ่มตรงนี้เลยครับ เราไปเรียกใช้ ให้มัน refresh ตัว table cell นะครับ พอเราอยากจะให้มันไป refresh ใน view controller เนี่ย เราก็ต้อง ใช้คำสั่งตัวนี้จำได้นะครับ ns notification center ns notification center default center แล้วก็ dot post notification นะครับ แล้วก็ตัวนี้ เราก็เรียก ns notification นี่ อุ้ย ส่งตัวนี้เข้าไป ns notification name นะครับ object ตัวนี้นะครับ name ก็คือตั้งชื่อมัน ตั้งชื่อว่า อันนี้แล้วกัน อะไรก็ได้นะครับ ผมตั้งชื่อว่า dream list load ให้มันโหลดตัวนี้ขึ้นมา โหลด dream list ขึ้นมาใหม่ อันนี้ก็ new ไปก่อน เสร็จแล้ว เรื่องอะไรเนี่ยมันยังไม่มี object นี่อ๋อขาดไปอีกตัวหนึ่งโอเค เสร็จแล้วเราก็ไปดูที่ view controller นะครับ view controller เราก็ไปเพิ่ม ตรง view did load ตัวนี้นี่ ไปลิงก์กับตัวที่เราให้โหลดเมื่อกี้นะครับ ก็ใช้ ns notification center เหมือนกันตรงนี้แล้วก็ default center dot add observer ตัวนี้ add observer ใช้ตัวไหน any object selector ตัวนี้แหละ นี่นะครับ add observer ตัวนี้ แล้วก็ self ฟังก์ชันที่เราเรียกใช้อยู่ตรงนี้เลยก็ self นะครับ self เสร็จนี่ selector ตัวนี้ ตัวนี้เป็น method ที่อยู่ในตัวมันเองนะครับ คนละชื่อกับเมื่อกี้ ตัวนี้เราตั้งชื่อใหม่เป็นชื่ออะไรดี reload แล้วกัน reload dream list นี่นะส่วน name ตัวนี้เห็นไหมครับ name ตัวนี้ก็จะเป็นชื่อเดียวกับตัวข้างล่างที่นี่เนี่ย dream list load ตัวนี้ copy มาเลยครับ มันต้องตรงกันนะครับ ไม่งั้นเดี๋ยว error dream list load ตัวนี้ลิงก์กัน dream list load มาเรียกตัวนี้นะครับobserver ตัวนี้ เสร็จแล้วเนี่ยเราก็จะไปเรียกใช้ reload dream list เราต้องเขียน method ตัวนี้ object ตัวนี้ก็ใส่ new ข้างล่างนี่เราก็เขียนฟังก์ชันตัวนี้นะครับ reload copy มาเลยจะได้ไม่ผิด reload dream list แล้วก็ส่ง notification มานะครับ any object ก็สั่งให้ table view นะครับ table view reload data แค่นี้เอง พอ reload data เสร็จปุ๊บ มันก็จะจัดการทำของมันนะครับ คือจะวิ่งไป load data แล้วก็ไปที่ custom cell เราเห็นไหมครับ ก็โหลดพวกนี้ขึ้นมาใหม่หมดนะครับ <coughs> ไปดูซิมันจะแนะนำว่าอะไรเนี่ยนะครับ Fix Replace น่าจะเป็น Xcode เวอร์ชันใหม่ มันให้ใช้ selector แทนเดี๋ยวนะครับ selector ตัวนี้ ลบออก เปลี่ยนเป็น selector อ่ะแบบนี้ เปลี่ยนเป็นตัวนี้แทนนะครับ selector ตัวนี้เพื่อที่จะรู้ว่า เราเรียกมาจากฟังก์ชันไหนนะครับ แล้วก็อ้างอิง view controller ก็คือตัวนี้เองเนี่ย class view controller เห็นไหมครับ แล้วก็ dot reload dream list ตัวนี้เห็นไหมครับ ที่เราเพิ่งเขียนขึ้นมาใหม่ แล้วก็ dot reload นี่ใช้ได้เลย นี่ อันนี้หมายถึงว่ามีพารามิเตอร์ส่งไปนะครับ อันนี้มา underscore แล้วก็ colon นี่ แล้วก็ปิดด้วยตัวนี้ เสร็จละ ลอง compile ใหม่สิอ่ะใช้ได้ละ แค่นี้เอง เป็นเวอร์ชันใหม่เฉยๆนะครับ ให้ใช้คำสั่งนี้แทน แล้วก็ลอง run ดู โหลดขึ้นไหม ตอนโหลดตอนแรกปกตินะครับคราวนี้ เราลองเพิ่มดูพอเพิ่มรูปภาพปุ๊บรูปภาพที่4มันต้องขึ้นมาใช่ไหมครับ ลองเพิ่ม T4 ง่ายๆก่อน เลือกรูปเป็น อันนี้แล้วกันดอกไม้บันทึก มาไหม มาแล้วเห็นไหมครับเรียบร้อยแค่นี้ ถ้าเราจะลองลบรูปตรงนี้ออกไปเนี่ยเราก็ stop ไม่ใช่ play ก่อนโทษทีครับ ต้องลบแอปนี้ออกไปก่อนนะครับก็คือกด Command Shift H หรือว่าไปที่ตัวนี้ก็ได้ Hardware แล้วก็ Home แล้วก็ คลิกเมาส์ซ้ายค้างไว้นะครับ delete ออกไป error ถูกแล้ว <coughs> โทษครับ compile ใหม่ compile ใหม่แล้วก็ run หมดเห็นไหมครับ ถ้าลบแอปออกมันจะหายไปหมดเราลอง add ดูตั้งแต่แรกนะครับว่าทำงานสมบูรณ์ไหมกด add โอ้ลืมตรงนี้บรรทัดนี่บรรทัดที่1 2 3ปิดก่อน มันไม่ควรมีแบบนี้เอาใหม่นะครับผมลบทิ้งเลยตรงนี้ไม่เอาละเราแค่ test delete เลย แล้วก็ save นะครับ compile run ใหม่ Add ใหม่นะครับโอเค แล้วก็เขียนอะไรเข้าได้เข้าไป อาจจะบอกว่า ฉันมีเงินอะไรอย่างนี้100 ล้านบาทนะครับ ภายในปีพ.ศ. 25อะไรก็ว่าไป 25xx แล้วก็บอกอะไรก็ได้เข้าไปนะครับ เปลี่ยนภาษายากเหลือเกิน ไม่มาอีก ความสำเร็จ อะไรก็ได้เขียนอะไรก็ได้เป็นผลรวม ของการทำตามความฝัน วันละเล็ก วันละน้อยนี่นะครับทุกวัน วันแล้ววันเล่าโอเค เลือกรูป บันทึกมาหนึ่งอันละ แอดเข้าไปอีก อีกอันก็อะไรก็ได้ รูปสาวหน้า ภายในปีพ.ศ. 25มีปัญหากับเปลี่ยนภาษาจริง 25xx ฉันจะมีห้อง ซาวน่าในบ้านนี่ อะไรก็ได้เลือกที่จะมี ความสุขในทุกสถานการณ์ ในทุกสถานการณ์ นั้น มีสิ่งที่ดี แอบแฝงอยู่เสมอ เลือก รูปสาวหน้าเรามา ได้2อัน เก็บไว้เป็น Dream List นะครับ อีกอันก็บอกว่า ภายในปีพ.ศ. 25ไอ้นี่มีปัญหาอีกละ 25 KXX อุ้ย ฉันจะมีห้องสตรีม ในบ้าน การแข่งที่ดีที่สุด ใส่คำคมเข้าไป ในทุก สถานการณ์ การแข่งที่ดีสุดไม่เอา การแข่งที่ดีที่สุดอะไรดี คือการ แข่งกับตนเอง นั่นคือดีกว่าที่ ตนเป็น เมื่อวานนี้ จริงๆสอนจบไปแล้วนะครับนี่ผมเล่นเฉยๆ ถ้าใครเบื่อก็ปิดไปเลยครับไม่ต้องดู <laughs> ขอโทษด้วยนะครับนี่แค่เล่นๆแอดให้ดู เรียบร้อยแล้วเห็นไหมครับ คราวนี้พอเราปิดถ้าเราไม่ได้ลบแอปออกมันก็จะยังอยู่นะครับ ลองเพลย์ให้ดูใหม่ เห็นไหมครับ เราก็ได้เรียนรู้หลายอย่างมากจากการทำโปรเจกต์ตัวนี้นะครับ โอเคถ้าใครอยากจะเปลี่ยนไปใช้ รูปตรงนี้ เปลี่ยนไปเป็น จาก Aspect Fill เป็น Aspect Fit ก็ลองเล่นดูได้นะครับ ไปทำเพิ่มเองก็ได้ให้คลิกมาแล้วมันเป็นรูปใหญ่ก็ได้เลยแล้วแต่ นี่ Aspect Fit ก็เป็นแบบนี้ โอเคนะครับ เสร็จสักทีโปรเจกต์นี้ วันนี้พอแค่นี้ก่อนนะครับ
คลิปการสอนดูเพิ่มเติมได้ที่เว็บไซต์ www.itechsoftware.co.th ที่เมนู Programming ถ้าใครมีคำแนะนำอะไร หรือจะมาช่วยผมสอนเพื่อให้ความรู้แก่ส่วนรวม ก็message มาหาผมได้ที่ facebook.com/itechsoftwareth หรือจะเข้าไปที่ Facebook แล้วค้นหาคำว่า ITEC Software Thailand ก็ได้ ถ้าใครถูกใจคลิปที่ผมสอน ก็ช่วยไปที่ Facebook Page และกระทืบไลค์ด้วยครับ ขอบคุณครับ